This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
ทหารทั้งหลาย พวกเขาถอดยศผู้บริสุทธิ์ ทหารทั้งหลาย พวกเขาหมิ่นเกียรติผู้บริสุทธิ์ ฝรั่งเศสจงเจริญ กองทัพจงเจริญ วลีนี้ถือเป็นวลีประวัติศาสตร์ ซึ่งถูกเปล่งออกมาด้วยความเจ็บปวด รวมถึงความน้อยเนื้อต่ำใจของผู้บริสุทธิ์ที่ถูกยัดเยียดข้อหา ใส่ร้ายในข้อหาผู้ทรยศชาติ ร้อยเอกอัลเฟรด เดรฟุส นายทหารเหล่าปืนใหญ่เชื้อสายยิว ผู้ที่ต้องคำพิพากษาของศาลทหารฝรั่งเศส ให้ถูกถอดยศและถูกจำคุกตลอดชีวิตที่เรือนจำที่เกาะปีศาจเฟรนช์กายอานา นับพันกิโลเมตรห่างจากแผ่นดินอันเป็นที่รักและภาคภูมิใจของเขา กรณีการถอดยศของทหารชั้นยศร้อยเอกแม้ว่าจะเป็นเรื่องการใส่ร้ายนะครับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะใหญ่โตถึงขนาดว่าจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่เราจะมาไล่เลียงกันนะครับ แต่อันที่จริงแล้วเหตุการณ์นี้ครับถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นอาจจะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตมากนัก แต่ว่าสั่นสะเทือนการเมืองฝรั่งเศสในยุคสาธารณรัฐที่สามและทำให้พรรคการเมืองฝ่ายขวาขั้วอนุรักษ์นิยมสูญสิ้นความนิยม และไม่สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งตั้งรัฐบาลได้อีกเลยจวบจนสิ้นสุดยุคของสาธารณรัฐที่สาม เพราะเหตุการณ์ที่ควรจะเรียกได้ว่าเหยื่ออาธรรมเหตุการณ์นี้ สะท้อนออกซึ่งความเน่าเฟะของกระบวนการยุติธรรมในกองทัพฝรั่งเศส ที่ว่ากันว่าเชื่อกันมาเสมอว่าฝรั่งเศสคือ เสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพ แต่เป็นหลักการที่ใช้เฉพาะกับคนฝรั่งเศส แต่ว่าไม่ได้ใช้กันกับคนฝรั่งเศสที่มีเชื้อสายยิว หากใครที่คิดว่าชะตาชีวิตของชองวาลชอง ซึ่งเป็นตัวเอกของนิยายเลมิเซราบที่มีชื่อแปลภาษาไทยว่าเหยื่ออาธรรมของวิกเตอร์อูโก้นั้นมันรันทดแล้ว เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ตอนนี้ กับร้อยเอกอัลเฟรด เดรฟุสนี้รันทดและเจ็บปวดไม่แพ้กัน หรือแม้กระทั่งว่าหนักหนาสาหัสกว่าครับ และประวัติศาสตร์ แปด นาทีซีรีส์นี้ จะขอไล่เลียงถึงกรณีเดรฟุสหรือว่า L'affaire Dreyfus ซึ่งถือเป็นคดีสะเทือนฝรั่งเศสที่ปลุกเร้าความรู้สึกคับข้องใจของประชาชนเป็นอย่างมาก และถือว่ามากที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ก็ว่าได้ ทุกรายละเอียดของเรื่องราวครับ สะท้อนออกซึ่งสังคมที่วางอยู่บนพื้นฐานของความเป็นธรรม ความเท่าเทียม เสรีภาพ ภราดรภาพ แต่ว่ากลับมีอคติที่นำไปสู่ความอยุติธรรม หรือจะเรียกได้ว่ายุติธรรมจอมปลอม ที่มีเหยื่ออธรรมจำนวนไม่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นครับ เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงความโยงใยที่ความรันทดของคดีนี้ที่มีผู้ถูกกระทำเป็นทหารฝรั่งเศสเชื้อสายยิว กลายมาเป็นเชื้อไฟสำคัญของแนวความคิดไซออนิสต์หรือแนวความคิดที่ว่าคนยิวต้องมีรัฐเป็นของตัวเอง ที่มีเทโอดอร์ แฮตเซลนักหนังสือพิมพ์ชาวยิวในออสเตรียเป็นผู้ริเริ่ม เรื่องราวทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอย่างไร เรามาตามกันครับ เริ่มต้นเลยขอฉายภาพรวมเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันเพราะหลายท่านเองอาจจะงงว่ากรณีเดรฟุสหรือว่า L'affaire Dreyfus นี้เนี่ยที่บอกว่ามันยิ่งใหญ่มากนี่เรื่องราวมันเป็นยังไงเราจะได้พอเห็นภาพกว้างก่อนที่เราจะเจาะลงไปในตัวรายละเอียดซึ่งต้องบอกนะครับว่าเข้มข้นไม่แพ้เป่าบุญจิ้นเลยนะครับกรณีคำพิพากษาและมีการถอดยศและก็จำคุกตลอดชีวิตร้อยเอกอัลเฟรด เดรฟุสตลอดชีวิตนี้มีขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ท่านอาจจะถามว่าเทียบกันกับประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยช่วงไหนเทียบกับประวัติศาสตร์บ้านเรานะครับก็คือหลังจากรศหนึ่งร้อยสิบสองครับที่ฝรั่งเศสตอนนั้นส่งเรือมาคุกคามไทยเนี่ยที่ปากน้ำอยู่สองปีด้วยกันเหตุการณ์นี้เริ่มต้นนะครับจากการที่หน่วยข่าวกรองของทัพฝรั่งเศสพบว่าความลับเรื่องอุปกรณ์เบรกไฮดรอลิกอาวุธปืนใหญ่คาลิเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบของพวกเขารั่วไหลไปยังฝ่ายชาติตรงข้ามนั่นก็คือเยอรมันหลักฐานชิ้นสำคัญครับก็คือกระดาษโน้ตที่พบอยู่ในถังขยะในบ้านทูตทหารเยอรมันในปารีสผู้รับผิดชอบหน่วยข่าวกรองกองทัพฝรั่งเศสเชื่ออย่างมีอคติครับว่าร้อยเอกอัลเฟรด เดรฟุสนายทหารเชื้อสายยิวเป็น spy ที่ส่งความลับให้กับกองทัพเยอรมันถึงแม้ว่าจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักนิติวิทยาศาสตร์แต่ด้วยอคติของกองทัพฝรั่งเศสบางส่วนที่มีต่อนายทหารเชื้อสายยิวทำให้ผู้ถูกกล่าวหาก็คือร้อยเอกอัลเฟรด เดรฟุสถูกพิพากษาให้ถูกจำคุกตลอดชีวิตที่เกาะปีศาจเฟรนช์กายอานาซึ่งห่างจากฝรั่งเศสออกไปหลายพันกิโลเมตรทีเดียวแต่แล้วเมื่อความลับของกองทัพฝรั่งเศสยังคงรั่วไหลสู่เยอรมันต่อจึงนำไปสู่การกลับมารื้อฟื้นการสอบสวนใหม่ด้วยหลักฐานใหม่แต่แล้วครับด้วยอคติของทหารฝ่ายขวาสายอนุรักษ์นิยมที่ต้องการปกปิดข้อเท็จจริงและรักษาเกียรติภูมิกองทัพฝรั่งเศสทำให้ผู้เรียกร้องความเป็นธรรมก็ต้องโดนโทษทัณฑ์ตามไปด้วยผู้กระทำความผิดจริงกลับถูกปล่อยตัวไปขณะที่ผู้บริสุทธิ์ถูกจำคุกต่อไปและความจริงจะปรากฏหรือไม่และด้วยขั้นตอนอย่างไรเรามาติดตามรายละเอียดประวัติศาสตร์ที่เหมือนกับหนังสืบสวนสอบสวนกันเลยครับที่ต้องปูพื้นฐานมาก่อนเพราะจะได้ทราบนะครับว่าเรื่องนี้มีส่วนหนึ่งเลยมาจากเรื่องของอคติของคนฝรั่งเศสที่มีต่อชาวยิวในฝรั่งเศสเรามาดูบริบทประวัติศาสตร์ในยุคนี้กันก่อนนะครับว่าเรื่องนี้อยู่ในยุคไหนอคติที่ว่าถึงมันก่อตัวมาอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งครับอคติดันเกิดในประเทศที่เชื่อว่าเสรีภาพความเสมอภาคและภราดรภาพย้อนกลับไปประวัติศาสตร์ครับถ้าเกิดว่าจะเริ่มต้นตั้งต้นเรื่องนี้ขอย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ครับนั่นก็คือปีที่ฝรั่งเศสภายใต้จักรพรรดินโปเลียนที่สามครับพ่ายแพ้สงครามต่อปรัสเซียปรัสเซียเองก็คือถือว่าเป็นรัฐที่มีแสนยานุภาพสูงที่สุดในการที่จะรวมชาติเยอรมันครับตอนนั้นปรัสเซียเองครับมีความพยายามในการที่จะรวมชาติเยอรมันแต่จะต้องกำจัดฝรั่งเศสให้ได้ซะก่อนจึงจะสามารถที่จะรวมชาติได้เพราะถ้าไม่เช่นนั้นแล้วแล้วก็ฝรั่งเศสจะพยายามในการที่จะทำตัวเป็นอุปสรรคต่อการรวมชาติของเยอรมันด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วครับ ปรัสเซียสามารถที่จะนำกองทัพของพวกเขาและเอาชนะ กองทัพของนโปเลียนที่สามได้ ดังนั้นจึงมีการประกาศเอกราชและประกาศการรวมชาติเยอรมันที่รวมกันนะครับของรัฐที่พูดภาษาเยอรมันสามสิบกว่ารัฐรวมกันเป็นหนึ่งเดียวและการประกาศการเกิดขึ้นของเยอรมันหนึ่งเดียวนั้นเกิดขึ้นที่พระราชวังแวร์ซายในเดือนมกราคม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยุคนั้นครับนโปเลียนที่สามครับสละราชบัลลังก์สิ้นสุดยุคจักรวรรดิที่สองแห่งฝรั่งเศสและเริ่มต้นยุคใหม่นั่นก็คือยุคสาธารณรัฐที่สามหรือว่า La Troisième République ด้วยรากฐานความเจริญของฝรั่งเศสยุคใหม่ครับที่จักรพรรดินโปเลียนที่สามได้มีการวางเอาไว้ ฝรั่งเศสเองหลังสงครามเดินหน้าเข้าสู่ยุคแห่งความเจริญและวิทยาการอีกครั้งหนึ่งยุคนี้เรียกกันว่า Belle Époque สถาปัตยกรรมที่สวยงามเทคโนโลยีใหม่ๆการถ่ายภาพฟิล์มภาพยนตร์โรงภาพยนตร์สิ่งปลูกสร้างใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆก็เกิดขึ้นมาในช่วงนี้แหละครับแน่นอนระบบเศรษฐกิจที่รองรับความเจริญใหม่ๆนี้ก็คือระบบที่เรียกกันว่าระบบทุนนิยม พอพูดถึงระบบทุนนิยมแล้วแล้วก็จะต้องพูดถึงชาติพันธุ์ที่มีความสามารถในการทำธุรกิจและเก่งวิทยาการต่างๆมากมายให้มันสอดคล้องกันกับโลกในศตวรรษที่สิบเก้าได้และชนชาตินั้นก็คือชาติพันธุ์ยิวนี่แหละครับ ชาติพันธุ์ยิวเองนะครับถือว่าย้ายมาตั้งถิ่นฐานในฝรั่งเศสอยู่กลุ่มหนึ่งครับแต่ในแง่ของจำนวนของคนยิวที่มาตั้งถิ่นฐานที่ฝรั่งเศสนั้นถือว่ามีจำนวนน้อยมากๆถ้าเทียบกันนะครับกับชุมชนชาวยิวที่อยู่ในประเทศอื่นๆในยุโรปกล่าวคือมีแค่เป็นประมาณหลักแสนต้นๆเท่านั้นเอง คำถามคือ ทำไมชุมชนชาวยิวในฝรั่งเศสนั้นจึงมีขนาดเล็กคนยิวมีจำนวนน้อยคำตอบก็คือในช่วงพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ครับราชาผู้เป็นแคทอลิกเข้มข้น ท่านตัดสินใจในการที่จะสังหารชาวยิวและผลักดันชาวยิวออกไปจากฝรั่งเศสเกือบทั้งหมด กว่าที่จะมีชาวยิวเข้ามาตั้งรกรากใหม่ในฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งก็ต้องต่อมาอีกสองรัชสมัยนั่นก็คือรัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกครับที่อนุญาตให้ชาวยิวที่เป็นชาวยิวที่เรียกกันว่าเซฟฟาร์ดีก็คือคนยิวที่อพยพในอยู่ในโปรตุเกสก็คืออยู่ติดกันกับพรมแดนตอนใต้ของฝรั่งเศสเข้ามาตั้งถิ่นฐานได้ในฝรั่งเศสแล้วครับโดยเฉพาะยิ่งครับรัฐทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสก็คือแกสโกนี ขณะเดียวกันครับ ก็มีชาวยิวข้ามพรมแดนจากทิศตะวันตกของเยอรมันเข้ามาในพื้นที่แคว้นที่เรียกกันว่าอัลซาสอันเป็นเมืองที่ติดกับพรมแดนเยอรมันฝรั่งเศสอยู่กลุ่มหนึ่ง แต่ว่าพวกเขามีสิทธิ์มีเสียงจำกัดครับเพราะว่าถึงจะย้ายเข้ามาแต่ก็ไม่มีสถานภาพเป็นพลเมืองฝรั่งเศสนโปเลียนโบนาปาร์ตครับสมัยที่เป็นกงสุลใหญ่ของฝรั่งเศสกลายเป็นคนที่เริ่มต้นให้คนยิวในฝรั่งเศสนั้นมีสิทธิมากขึ้นและกลายมาเป็นพลเมืองฝรั่งเศสได้ช่วงนั้นเรียกกันว่าเป็นช่วงของการปลดปล่อยชาวยิวในฝรั่งเศสเรียกกันว่า Jewish Emancipation ด้วยความถนัดด้านการทำธุรกิจและเรื่องของการเงินของคนยิวรวมถึงความเก่งทางด้านวิทยาการวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมของชาวยิวก็เลยทำให้ชาวยิวครับมีบทบาทในสังคมฝรั่งเศสนับแต่นั้นเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะยิ่งเลยครับในวงการธุรกิจยกตัวอย่างเช่นบารอน จักเดไรนัคที่ถือเป็นข้าบดีอันดับต้นๆมีหุ้นส่วนในบริษัทที่ฝรั่งเศสเข้าไปรับจ้างขุดคลองปานามาอันเป็นโครงการใหญ่มโหฬารครับ ถามว่าเป็นใหญ่อย่างไร เพราะในช่วงนั้นครับฝรั่งเศสแสดงให้โลกได้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขามีวิศวกรรมที่เก่งขนาดไหน จากการที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการขุดคลองสุเอซในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ครับ ในแง่ของกองทัพครับ โดยการปฏิวัติอุตสาหกรรม วิศวกรรมกับวิทยาการ จึงมีบทบาทในการพัฒนากองทัพมากขึ้นทำให้กองทัพที่แต่เดิมรับเฉพาะนายทหารที่จบจากโรงเรียนนายทหารที่มีชื่อว่า École Spéciale Militaire de Saint-Cyr เปิดโอกาสให้คนที่จบจากมหาวิทยาลัยอื่น เช่น École Polytechnique เข้ามาเป็นนายทหารได้ด้วย แน่นอนล่ะครับว่าชาวยิวที่เรียนหนังสือเก่ง จึงได้เข้ามารับราชการทหาร เคียงบ่าเคียงไหล่กันกับนายทหารฝรั่งเศสที่เป็นแคทอลิกแท้ๆจากโรงเรียนแซงซีได้เหมือนกัน และความก้าวหน้าในอาชีพราชการของพวกเขาก็ถือได้ว่ารวดเร็วมากนะครับ เพราะว่าในกองทัพฝรั่งเศสจะมีนายพลที่เป็นเชื้อสายยิวถึง สิบ นาย วิธีการในการไต่เต้าของพวกเขาเข้าไปสู่ระบบการวัดผลตามผลงาน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนยิวเองไม่มีเส้นสายในกองทัพมาก่อนด้วย ด้วยบทบาทที่เพิ่มขึ้นของชาวยิวครับทำให้มีคนฝรั่งเศสชาตินิยมเข้มข้นบางกลุ่ม เชื่อนะครับว่าฝรั่งเศสจะต้องเป็นประเทศของคนฝรั่งเศสเท่านั้น เรียกกันว่ากลุ่มนี้เป็นฝรั่งเศสอนุรักษ์นิยมฝ่ายขวา หรือแม้กระทั่งจะเรียกว่าเป็นสุดโต่งแบบปฏิกิริยาหรือว่า reactionary ก็ว่าได้ พวกเขาเริ่มต้นขบวนการปลุกระดมให้คนฝรั่งเศสนั้นเกลียดชังคนฝรั่งเศสที่มีเชื้อสายยิว เป้าหมายหลักๆของพวกเขาก็คือคนยิวที่เกิดขึ้นที่พื้นที่อัลซาส ถามว่าทำไมต้องเป็นอัลซาส เพราะว่าคนยิวพวกนี้ที่เรียกกันว่า Ashkenazi Jews เป็นคนยิวที่อพยพมาจากเยอรมัน ที่บางทีเรียกกันว่า Alsatian Jews ก็คือพวกยิวที่มาจากพื้นที่อัลซาส คนยิวพวกนี้ครับสามารถพูดภาษาเยอรมันได้ บางคนพูดภาษาเยอรมันเป็นภาษาแรกก่อนฝรั่งเศสด้วยซ้ำ ในช่วงเวลานั้นฝรั่งเศสเองครับเพิ่งแพ้สงครามจากเยอรมัน ดังนั้นยังคงมีอารมณ์เป็นปฏิปักษ์กับคนเยอรมันอยู่ นายพลจอร์จบูลองเจร์สถาปนาสันนิบาตรักชาติหรือว่า League of Patriots สัญญาที่จะรบกับเยอรมันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะดึงเอาพื้นที่ที่เคยเสียไปในช่วงสงครามนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จุดนี้เองครับเป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการต่อต้านชาวยิว ถัดมาชาร์ลส์ ฟูร์นิเอร์เริ่มกระพือกระแสต่อต้านชาวยิว พูดง่ายๆกระแส anti-Semitism หรือว่าต่อต้านชาวยิว โดยชี้ว่าคนยิวเป็นปีศาจในยุคทุนนิยม อีกท่านหนึ่งเลยอัลฟองส์ ตุสเนลเรียกคนยิวว่าเป็นปรสิตของระบบทุนนิยม แต่กระแสที่สำคัญที่สุดครับ และแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุเพราะว่ามีนักการเมืองและนักหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อว่าเอดวาร์ ดรูมองต์กับพระเยซูอิตที่มีชื่อว่าสตานิสลาส ดูลุกใช้กลไกสื่อสิ่งพิมพ์ที่ตอนนั้นถือเป็นอาวุธที่มีความสำคัญในการฟอร์มความรู้สึกนึกคิดของคนครับ ในการสื่อสารเรื่องทฤษฎีสมคบคิดในมวลหมู่คนยิว ผ่านหนังสือพิมพ์ของพวกเขาที่ชื่อว่า Les Libres Paroles หรือว่า Free Speech นั่นแหละครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพั แปดร้อยแปดสิบหก ความคิดที่ก็ถูกปลูกฝังเข้าไปในสังคมฝรั่งเศสนี้ถูกตอกย้ำครับด้วยปัญหาการฉ้อฉลของรัฐบาลฝรั่งเศสที่ร่วมกันกับเอกชนฝรั่งเศสในอภิมหาโปรเจกต์รับจ้างขุดคลองปานามาที่ส่วนนี้เองโยงใยกับคหบดีชาวยิวที่มีชื่อว่าบารอน ฌาค เดไรนักที่เข้าข่ายต้องสงสัยท้ายที่สุดตัวเองต้องฆ่าตัวตายเพื่อที่จะหนีความผิด เอ็ดวาร์ด ทรูมองเองครับพยายามสร้างภาพว่ามีคนยิวจำนวนร่วมล้านในฝรั่งเศสที่กำลังจะเป็นบ่อนทำลายฝรั่งเศสทั้งทั้งที่จริงๆแล้วในปลายศตวรรษที่สิบเก้าฝรั่งเศสมีคนยิวแค่แสนกว่าคนแค่นั้นเองถือว่าน้อยมากๆครับถ้าหากว่าไปเทียบกันกับประเทศอื่นๆในยุโรป แต่กระแส แอนติเซมิติซึมนี้ลุกลามไปยังหลายภาคส่วนของสังคมที่แน่นอนนะครับว่าสถาบันที่น่าจะอนุรักษ์นิยมที่สุดในฝรั่งเศสคือกองทัพฝรั่งเศสนี่แหละครับเพราะโดยธรรมชาติพวกเขาเองก็ไม่ควรที่จะไว้วางใจคนต่างชาติโดยเฉพาะที่มาจากอัลซาสที่ข้ามมาจากฝั่งเยอรมันแถมลูกหลานของพวกเขาบางคนก็เข้ามาเป็นนายทหารในกองทัพโดยรับผิดชอบงานสำคัญในกองทัพด้วยนั่นคืองานพัฒนาอาวุธ นอกจากนี้ นายทหารยิวพวกนี้ไม่ได้จบโรงเรียนนายร้อยสายตรงอย่างแซงซี จำนวนของทหารยิวในกองทัพฝรั่งเศสนะครับถือว่ามีไม่เยอะนะครับประมาณสามร้อยคน คนที่เข้าสู่ระดับนายพลมีอยู่สิบคนแต่ว่าหลายคนมองครับว่าหากปล่อยเป็นแบบนี้วันหนึ่งชาวยิวจะเติบโตในอาชีพราชการทหารมากขึ้นซึ่งสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่ นายทหารฝรั่งเศสจากโรงเรียนเอโกลมิลิแตร์แซงซีอาจจะยอมรับไม่ได้ มาสู่เรื่องราวของเรากันบ้างครับในเดือนกันยายนของปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ก็คือปีที่ ยี่สิบสาม ของสาธารณรัฐที่สามนี้เป็นช่วงเวลาที่คนฝรั่งเศสนั้นอยากที่จะล้างอายจากความพ่ายแพ้สงครามกับชาติเกิดใหม่อย่างเยอรมันที่ถือว่าเป็นภัยคุกคามที่ชายแดนของพวกเขา ฝรั่งเศสเองครับ จึงตั้งหน่วยข่าวกรองที่มีความสำคัญขึ้นมาหน่วยข่าวกรองนั้นเรียกว่า Service du Renseignement หรือว่า เอส อาร์ พบแบบนี้ครับพวกเขาทำหน้าที่ spy ในการหาความลับตลอดเวลานอกจากนี้ยังมีหน่วยงานในการที่จะเผยแพร่ข่าวลวงไปสู่กองทัพเยอรมันหน่วยงานนี้มีหน้าที่ที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆและในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ อันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของ L'Affaire Dreyfus ในช่วงเวลานั้นหน่วยข่าวกรองฝรั่งเศสหรือว่า เอส อาร์ Service du Renseignement พบหลักฐานชิ้นสำคัญครับนั่นคือการค้นพบเศษกระดาษที่ถูกฉีกออกมาเป็นหกชิ้นในถังขยะของบ้านทูตทหารเยอรมันที่กรุงปารีสนั่นก็คือบ้านของแม็กซิมิเลียน วอน ชวาร์สคอปเพนถามว่าเจอได้ยังไงก็เพราะแม่บ้านของทูตทหารเยอรมันเป็นคนฝรั่งเศสครับชื่อว่ามาดามบาสติยงเธอเป็น spy ให้กับกองทัพฝรั่งเศสในคราบที่เป็นสาวใช้นั่นแหละครับแล้วก็อยู่ในบ้านทูตทหารเยอรมัน กระดาษโน้ตแผ่นนี้มีชื่อต่อมาว่า Le Bordereau มีลายมือของผู้เขียนยุคนั้นพิมพ์ดีดยังไม่แพร่หลายนะครับคอมพิวเตอร์ยังไม่มียังเป็นลายมือเขียนอยู่ ใจความเป็นรายละเอียดเรื่องการพัฒนาอาวุธอุปกรณ์เบรกไฮดรอลิกสำหรับปืนใหญ่คาลิเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ ของฝรั่งเศส แน่นอนนะครับว่าความลับการพัฒนาอาวุธนั้นถือเป็นความลับชั้นสุดยอดหรือว่า very classified จึงจำเป็นต้องหาตัว spy เจ้าของลายมือผู้ทรยศชาตินั้นให้จงได้ เพื่อป้องกันความลับที่จะรั่วไหล เพิ่มข้อมูลเล็กน้อยนะครับว่าทูตทหารเยอรมันที่มีชื่อว่าแม็กซิมิเลียน วอน ชวาร์สคอปเพน สนิทสนมกับทูตทหารจากราชอาณาจักรอิตาลีที่มีชื่อว่าอเลซานโดร ปานิซารี ทั้งสองคนนี้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอดเวลา แต่นอกเหนือไปจากนั้นครับ พวกเขามีความสำคัญกันเกินกว่าเพื่อนร่วมวงการแล้ว จนกระทั่งกลายเป็นความรักระหว่างกัน ตรงนี้ต้องบอกนะครับว่าไม่ได้ละลาบละล้วง ไม่ใช่เป็นข้อมูลที่ไม่จำเป็นแต่แค่อยากพูด แต่ว่าสิ่งนี้ครับความสัมพันธ์ของทั้งสองท่าน มีความสำคัญต่อคดีในอนาคตด้วย หากว่าเรามองกรอบเวลาตรงนี้ครับ คือช่วงเวลาที่ฝรั่งเศสเพิ่งจะแพ้สงครามกับเยอรมันได้แค่ ยี่สิบสาม ปี ความตึงเครียดระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมันถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เกิดรั่วไหลออกไปและไม่สามารถหาคนผิดได้ รัฐมนตรีกระทรวงสงครามก็คือนายพลอัลกุสแม็กซิเอซึ่งตอนนั้นไม่เป็นที่นิยมของประชาชนอยู่แล้ว คงจะโดนกดดันหนักไปอีก จึงจำเป็นต้องหาผู้กระทำความผิดนะมารับโทษให้จงได้ อย่างน้อยที่สุดนายพลแม็กซิเอจะได้ถูกมองว่าก็มีผลงานอะไรบ้าง อย่างน้อยคือการจับ spy มาลงโทษ ผู้รับผิดชอบใหญ่ครับในหน่วยข่าวกรองหรือว่า เอส อาร์ มีชื่อว่าพันเอกจองซานแฮร์ เป็นทหารฝรั่งเศสที่มีถิ่นฐานที่เมืองมูลูสที่แคว้นอัลซาสติดพรมแดนเยอรมันครับ แต่ว่าท่านนี้เป็นฝรั่งเศสแท้ๆ เจ้าตัวสงสัยนายทหารปืนใหญ่สังกัดกองพันที่ สิบสี่ ครับ ชายคนนี้เป็นคนบ้านเดียวกับเขามาจากมูลูสอัลซาส มีชื่อว่าร้อยเอกอัลเฟรด เดรฟุส เป็นนายทหารเชื้อสายยิว ถามว่าทำไมถึงได้เบนเข็มผู้ต้องสงสัยไปที่ร้อยเอกอัลเฟรด เดรฟุส สาเหตุข้อแรกเลยครับ เพราะตัวเขานั้นไม่ได้จบโรงเรียนนายร้อยแซงซี แต่จบจากเอโกลโปลิเทคนิค พื้นฐานของครอบครัวเป็นคนยิว และย้ายมาจากเยอรมัน ตัวเดรฟุสเองพูดภาษาเยอรมันเป็นภาษาแม่ นอกจากนี้เป็นยิวซึ่งเกิดในพื้นที่ที่ติดกันละครับ กับชายแดนฝรั่งเศส ดูแล้วครบองค์ประกอบนะครับ แต่ว่าเป็นการตั้งข้อสงสัยแบบล่องลอยเหมือนนั่งเทียนนะครับ ไม่มีข้อมูลและไม่มีหลักฐานที่หนักแน่นในการมัดตัว ซานแฮจึงเริ่มต้นสงสัยและหาหลักฐานเพื่อมัดตัวผู้ต้องสงสัย แทนที่จะไปเริ่มต้นคิดว่ามองการสืบสวนในวงกว้าง และค่อยๆตี scope ให้แคบลง แต่มองว่าเดรฟุสนี่แหละเป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่ง ก่อนเดินหน้าไปอธิบายเรื่องการออกเสียงนิดนึงนะครับว่าคนฝรั่งเศสที่เกิดในพื้นที่อัลซาสซึ่งติดชายแดนเยอรมันนี้จะมีชื่อแบบเยอรมันครับ เช่นซานแฮร์ หรือว่าอีกคนหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันมากนะครับเป็นฝรั่งเศสที่มีชื่อแบบเยอรมันก็คืออดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลชุดไร้พ่ายครับอาร์เซนเวนเกอร์เป็นคนมาจากพื้นที่นี้ครับ ชื่อบุคคลที่จะมาจากภูมิภาคนี้อ่านออกเสียงแบบเยอรมันนะครับจะไม่ได้อ่านออกเสียงแบบฝรั่งเศสเช่นวองแชร์อ่านว่าเวนเกอร์จึงขอยึดหลักการอ่านแบบเยอรมันสำหรับคนฝรั่งเศสจากภูมิภาคอัลซาสนี้เป็นหลักเลยนะครับ กลับมาที่การค้นหาหลักฐานเพื่อที่จะมัดตัวร้อยเอกอัลเฟรดเดรฟุสครับ หลักฐานที่ดีที่สุดคือการที่ ตัวพันเอกซานแฮและหน่วยข่าวกรองของเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าลายมือที่ปรากฏบนโน้ตที่มีชื่อว่า Le Bordereau คือลายมือของเดรฟุสแต่มองยังไงด้วยตาเปล่ามันก็ไม่ใช่ครับเพราะมันไม่ใช่จริงๆครับ พันตรีอาร์มองดูปาตีเดแกลมซึ่งเป็นนายทหารพระธรรมนูญได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าชุดการดำเนินคดีไม่แคร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เชื่อปักใจไปก่อนว่านั่นคือเดรฟุส ดูปาตีควบคุมตัวเดรฟุสมาสอบสวนโดยการเค้นให้รับสารภาพและกดดันให้ฆ่าตัวตายด้วยปืนลูกโม่ แต่แล้วครับเดรฟุสปฏิเสธและบอกว่าจะอยู่เพื่อที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองให้จงได้ ทีนี้มาดูหลักฐานกันบ้างครับเจ้าโน้ต bordereau ฉบับนี้ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานอีกคนหนึ่งอัลเฟรดเกอร์แบร์โต้แย้งบอกว่ายังไงมันก็ไม่ใช่ลายมือของคนคนเดียวกันอยู่แล้วแต่ทีนี้ครับซานแฮและนายทหารฝรั่งเศสที่มีอคติกับคนยิว มองแบบนี้เอาคนที่เป็นนักวิชาการด้านนิติวิทยาศาสตร์มาพูดสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้มีน้ำหนักครับณเวลานั้นครับมีบุคคลที่ถือว่าเป็นหนึ่งในบิดาแห่งด้านนิติวิทยาศาสตร์ forensic ครับมีชื่อว่าอัลฟองส์แบคติยงทีนี้ครับแบคติยงถือได้ว่าเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญการพิสูจน์หลักฐานครับเช่นการพิสูจน์ลายนิ้วมือการพิสูจน์หลักฐานต่างๆแต่มิใช่การอ่านลายมือ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรครับมองแล้วลายมือที่ปรากฏบนโน้ตฉบับนั้นคือ bordereau มันก็ไม่เหมือนกับเดรฟุส แต่ว่าซานแฮพิสูจน์ยังไงก็พิสูจน์ไม่ได้เพราะมันไม่มีศาสตร์ในการพิสูจน์ลายมือว่าเป็นลายมือของใครของใครยกเว้นตาเปล่าแต่เพียงอย่างเดียวครับ ทีนี้อัลฟองส์แบคติยง มองแบบนี้ครับว่าก็อาจจะเป็นไปได้ที่เจ้าของลายมือพยายามเขียนลายมือนั้นให้ไม่เหมือนกับตัวเอง เพื่อเป็นการที่จะไม่มัดตัวเองกับหลักฐานชิ้นนั้น ตรงนี้เรียกว่า auto forgery ถือว่าเป็นทฤษฎีใหม่ครับ เจ้าตัวพยายามเขียนลายมือให้ไม่เหมือนแต่ขณะเดียวกันหลายคนก็ตั้งคำถามแต่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้แล้วตกลงแล้วคนปลอมเนี่ยมันเป็นเดรฟุสหรือมันเป็นผู้อื่นหรือมันเป็นลายมือผู้อื่นไปเลยอย่างไรก็ตามครับด้วยความที่อัลฟองส์แบคติยงเป็นบิดาแห่งนิติวิทยาศาสตร์ในยุคดังกล่าวครับ และเป็นนักวิชาการที่มีความเป็นกลางดังนั้น สิ่งที่เขาพูดออกมาคือทฤษฎี Auto Forgery หรือการปลอมแปลงลายมือด้วยผู้ที่ถูกกระทำเองนั้นกลายเป็นสิ่งที่เพิ่มน้ำหนักในการเอาผิดกับอัลเฟรดเดรฟุสหนักเข้าไปอีก อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่จะต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าการกระทำความผิดใดๆจะต้องมีแรงจูงใจมูลเหตุ ที่มีน้ำหนักเพียงพอกรณีนี้ก็คือมีน้ำหนักเพียงพอที่จะทำให้เจ้าตัวคือเดรฟุสผันตัวไปเป็น spy เช่นเขามีปัญหาด้านการเงินหรือเปล่าเป็นหนี้หรือเปล่าหรือว่ามีอคติกับกองทัพของตัวเองหรือเปล่าเลยผันตัวไปเป็น spy ให้กับข้าศึก แต่ว่าครับ ซานแฮไม่สามารถที่จะพบแรงจูงใจและหลักฐานในการมัดตัวในมิตินี้ได้เลย ส่วนหนึ่งครับเพราะบ้านของเดรฟุสเองเป็นครอบครัวยิวที่มีฐานะดีครับ ตัวเขาเองเป็นคนซื่อสัตย์มีทัศนคติที่ดีเลิศต่อกองทัพเสมอมาจนเป็นที่ประจักษ์กับผู้บังคับบัญชาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็ตามที่เขาเข้าไปสังกัด แต่แล้วความจริงข้อเท็จจริงไม่สำคัญเท่ากับว่าผู้มีอำนาจในกองทัพอยากให้ผลการพิจารณามันออกมาในรูปแบบใด คำถามคือครับ แล้วทำไมกระทรวงสงครามซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องถึงได้มีความเด็ดเดี่ยวและปักใจว่าเดรฟุสเป็นผู้กระทำความผิด คำตอบครับเพราะว่าตัวพันเอกซานแฮรวมถึงลูกน้องก็คือพันตรีอูแบร์โยเซฟอองรี มีทัศนคติเหมือนกันครับกล่าวคือเป็นฝรั่งเศสขวาจัดที่เกลียดคนยิวและไม่ต้องการให้มีคนยิวอยู่ในกองทัพฝรั่งเศสเลย ในขณะที่กระทรวงสงครามเองต้องการพิสูจน์ให้ประชาชนได้เห็นว่ามีผลงานและจับ spy เยอรมันได้กระบวนการสอบสวนและการนำตัวของผู้ต้องสงสัยขึ้นศาลทหารในเดือนตุลาคม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เป็นกระบวนการภายในของกองทัพ แต่ภายนอกครับการประสานเสียงจากหนังสือพิมพ์ Le Libre Parole หรือ Free Speech ของ Edouard Drumont ที่ต่อต้านชาวยิวอย่างเต็มที่โหมกระหน่ำครับสร้างกระแสสังคมทำให้สาธารณชนมองว่าคนยิวคือผู้ทรยศชาติยอดขายหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นที่มีพาดหัวว่า Haute trahison pour les Juifs หรือว่าคนยิวผู้ทรยศชาติสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ก๊อปปี้ ถือได้ว่าสูงกว่าปกตินะครับ สี่ห้า เท่า พูดง่ายๆกระบวนการในการเอาผิดเดรฟุสครับเป็นการประสานงานกันทั้งภายในศาลทหารภายในกองทัพและสื่อมวลชนที่มีอคติ การพิจารณาชั้นศาลเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เดรฟุสครับซึ่งเป็นนายทหารยิวต้องปฏิญาณตนต่อคัมภีร์ไบเบิลและ crucifix หรือว่าไม้กางเขนที่ตรึงพระเยซูทั้งทั้งที่ตัวเขามิได้นับถือศาสนาคริสต์แคทอลิกแต่เขาต้องปฏิญาณตนต่อคัมภีร์ไบเบิลและ crucifix ก่อนที่จะมีคำพิพากษา หลังจากนั้นคำพิพากษาออกมาเป็นไปตามที่ กลุ่มต่อต้านยิวต้องการ กล่าวคือการถอดยศและการจำคุกร้อยเอกอัลเฟรด เดรฟุสตลอดชีวิต และการจำคุกดังกล่าวไม่ใช่บนแผ่นดินเกิดที่ฝรั่งเศสแต่ถูกส่งไปจำคุกที่เกาะปีศาจอีกฝั่งหนึ่งของแอตแลนติกที่เฟรนช์กายอานาที่อเมริกาใต้ ระหว่างพิธีการถอดยศ มีรัฐมนตรีกระทรวงสงครามนายพลอัลกุสต์แม็กซิเยมาเป็นผู้ดำเนินการด้วยตัวเอง เสียงชาวฝรั่งเศสที่เชื่อและปักใจว่าเดรฟุสเป็นผู้ผิดตะโกนกึกก้อง À mort les Juifs! À mort les Juifs! ฆ่าพวกยิวไปเลยฆ่าพวกยิวไปเลย กระบวนการถอดยศตามธรรมเนียมคือการถอดตราสัญลักษณ์ สัญลักษณ์การบอกชั้นยศ หน่วยต้นสังกัด กระดุมทองของกองทัพทุกเม็ดบนเครื่องแบบ และจบลงด้วยการหักกระบี่ของนายทหารสัญญาบัตรด้วยเข่า เป็นสัญญาณว่าเขาไม่มีสิทธิ์ในการพกพาอาวุธในฐานะนายทหารของกองทัพฝรั่งเศสอีกต่อไปแล้ว ผู้บริสุทธิ์ที่มีชื่อว่าร้อยเอกอัลเฟรด เดรฟุสตะโกนด้วยเสียงอันดัง Soldats, on a dégradé une innocence, on a déshonoré une innocence. ทหารทั้งหลาย พวกเขาถอดยศผู้บริสุทธิ์ ทหารทั้งหลาย พวกเขาหมิ่นเกียรติผู้บริสุทธิ์ ตบท้ายด้วยคำว่า Vive la France! Vive l'armée! ฝรั่งเศสจงเจริญ กองทัพจงเจริญ สำหรับเอดวาร์ด ดรูมองแกนนำผู้ต่อต้านชาวยิว Anti-Semitism เจ้าของสิ่งพิมพ์ Le Libre Parole มองว่าคำพิพากษาจำคุกที่ตอนนั้นถือได้ว่าเป็นโทษสูงสุดนะครับ เพราะฝรั่งเศสยกเลิกโทษประหารชีวิต คดีการเมืองตั้งแต่ต้นสาธารณรัฐที่สองในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ไปแล้ว สำหรับเอ็ดวาร์ด ดรูมอง สิ่งนี้คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพนักหนังสือพิมพ์ของเขา และกระบวนการต่อมาคำถามคือ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำจริง การพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ที่ถูกถอดยศ การพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้บริสุทธิ์ที่ถูกคำพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต จะเดินหน้าด้วยกระบวนการอะไร เดี๋ยวตอนหน้ามาตามมันครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.